ป้าแม็กเป็นกรรมการ ดูดู วอดก้ารักน้องมากเลยอ่ะน่ารักจริงๆเลยลูก อีน้องจอมโหด โอ้ป้าแม็กดิดจิ้มด้วย ไงวอดก้าวอดก้าทำร้ายป้าแม็กเพื่อแชมเปญอ่ะ โอ้ เป็นปีศาจ โอ้แชมเปญ สรุปว่าเขาสามคนรักกันแล้วแต่ว่าวอดก้า ดูสิดูวอดก้าทำ อ้าวเดี๋ยวโมโห อ้าวนัวกันอยู่สามอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว